ไกล สุดฟ้า ก็ไม่สามารถกั้นเรา แค่ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ
เรียนผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงานและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางจุลีพรบัวลอย ผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอหนองหงส์ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบ ที่สถานีอนามัยบ้านกระเบื้องน้อย ปฏิบัติงานที่นั่นเป็นระยะเวลา แปด ปี และย้ายไปปฏิบัติราชการที่สถานีอนามัยบ้านโนนงิ้ว จำนวน หนึ่ง ปี และสถานีอนามัยบ้านขาม สอง ปี หลังจากนั้นได้ย้ายมาปฏิบัติราชการที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอหนองหงส์เป็นระยะเวลา ยี่สิบหก ปี รวมระยะเวลาที่ปฏิบัติราชการทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด ปี หก เดือน ความรู้สึกในโอกาสที่จะเกษียณอายุราชการในปีนี้ ความรู้สึก ออกเป็นสองอย่างนะคะ อันดับแรกรู้สึกใจหายนะคะ เพราะมีความผูกพันกับสถานที่ทำงานนะคะ แล้วก็มีความผูกพันในการที่ปฏิบัติราชการนะคะ ทั้งหมด สามสิบเจ็ด ปีมัน มันเป็นความผูกพันที่ เรารู้ รู้สึก ที่ภาคภูมิใจแล้วก็เป็นความรู้สึกที่ดี ก็เลยมีความรู้สึกใจหายนะคะ อีกความรู้สึกหนึ่ง ก็คือ รู้สึกโล่งนะคะ รู้สึกโล่งแล้วก็ดีใจนะคะ ที่จะได้พักผ่อน ได้อยู่กับครอบครัว ได้มีโอกาสที่จะ ดูแลตนเองนะคะ ดูแลเรื่องของสุขภาพ แล้วก็ดูแลคนในครอบครัวมากขึ้นนะคะ ในโอกาสที่จะอำลาชีวิตราชการในวันนี้นะคะ ดิฉันขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนในเรื่องของการทำงาน แล้วก็ให้ความร่วมมือ ในการทำงานด้วยดีเสมอมา ขอบคุณภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนนะคะ ที่ให้คำชี้แนะและร่วมปฏิบัติงานจนประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะคะ ขอบคุณน้องๆที่ทำงานร่วมกัน ที่ให้ประสบการณ์ที่มีค่าในชีวิตการทำงาน ให้ความรู้สึก ที่ดิฉันได้ภาคภูมิใจนะคะ ฝ่าฟันอุปสรรคแล้วก็ รับความสำเร็จร่วมกันนะคะทำให้เป็นความทรงจำที่มีคุณค่านะคะ แล้วก็เป็นความรู้สึกที่ดี ที่ดิฉันมีตลอดมานะคะ ในโอกาสนี้ในโอกาสที่ดิฉันจะเกษียณอายุราชการนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต ขอบคุณทุกท่านที่ทำให้การทำงานของดิฉันมีความทรงจำที่ดีและก็มีความสุขนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจ จะได้ไม่ลืมเธอ
ตั้งแต่พรุ่งนี้เส้นทางที่เคยร่วมเดิน สุขทุกข์เคยร่วมเผชิญ ดีร้ายเคยร่วมฟันฝ่า
ผู้ร่วมงานที่เคารพรักทุกท่าน ในวันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของชีวิตของข้าพเจ้า ที่ได้มาถึงจุดที่ต้องกล่าวคำอำลา จากตำแหน่งการงานที่ได้ทำมาตลอดระยะเวลา สี่สิบ ปี ข้าพเจ้าขอถือโอกาสนี้แสดงความรู้สึกขอบคุณจากใจจริง สำหรับการช่วยเหลือสนับสนุน ชี้แนะ และความร่วมมือที่ข้าพเจ้าได้รับจากทุกท่านตลอดเวลาที่ผ่านมา ข้าพเจ้าขอขอบคุณภาคีเครือข่ายทุกท่านที่ให้คำแนะนำชี้แนะ และน้องๆที่เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างประสบการณ์ที่มีค่าในชีวิตการทำงาน ทุกวันเวลาได้ได้ได้ทำงานร่วมกัน ได้เรียนรู้ได้ฝ่าฟันอุปสรรค และได้สร้างความสำเร็จร่วมกันกับทุกท่าน จะเป็นความทรงจำที่มีค่า และเป็นแรงบันดาลใจให้ข้าพเจ้าต่อไปในอนาคต ขอให้ทุกท่านมีความสุขประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ของชีวิต ขอบคุณทุกท่านที่ทำให้ งานของข้าพเจ้าเป็นความทรงจำที่ดีและมีความหมาย ข้าพเจ้ามีความภูมิใจ และขอให้ทุกท่านมีอนาคตที่สดใส ขอบคุณค่ะ
หน้าที่จบลง ชีวิตดำเนินต่อไป สิ่งที่เกษียณไม่ได้ คือรักห่วงใยและหวังดี
สวัสดีค่ะ นันทนัท นงประโคน พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ เป็นผอรพสตบ้านปราสาททอง ตำบลเมืองฝ้ายนะคะ ถ้าดูจากเกณฑ์ของทางราชการแล้ว ดิฉันอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่ต้องเกษียณนะคะ แต่ถ้าจากการประเมินตนเองแล้ว ดิฉันคิดว่าได้ทำงานมาระยะเวลาหนึ่งแล้ว ส่งเสียให้ลูกได้เรียนหนังสือ มีงานทำ มีเงินเดือนเป็นของตนเองแล้ว ประกอบกับสภาพร่างกายอาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่เหมือนกับเมื่อก่อนแล้วนะคะ ก็เลยคิดว่าขอเกษียณอายุราชการก่อนกำหนดนะคะ ก็จะได้มีเวลาในการที่จะดูแลพ่อที่ชราภาพมากแล้วด้วยนะคะ แต่ถึงแม้ว่าดิฉันจะลาออกจากราชการ แต่ดิฉันก็จะมีความรู้สึกภาคภูมิใจในอาชีพราชการในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะ อาชีพนี้ทำให้เรามีเกียรติอยู่ในสังคม มีรายได้ดูแลตนเองและครอบครัวได้นะคะ แล้วก็ได้ดูแลสุขภาพของประชาชนที่เจ็บป่วยให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นได้นะคะ ดิฉันได้บรรจุรับราชการตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะ ในตำแหน่งเจ้าพนักงานสาธารณสุขชุมชนนะคะ ทำงานที่สถานีอนามัยบ้านโนนงิ้ว ตำบลห้วยหิน สองปี อ่า แล้วก็มาที่สถานีอนามัยบ้านปราสาททอง ตำบลเมืองฝ้าย สองปี ไปทำงานที่สถานีอนามัยบ้านโพเงิน ตำบลห้วยหิน อ่า สามปีนะคะ แล้วก็มาทำงานที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอหนองหงส์ สี่ปี ลาศึกษาต่อพยาบาลศาสตร์ต่อเนื่องอีก สองปี จบมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็ไปทำงานที่รพสตบ้านปราสาททอง ตำบลเมืองฝ้ายอีกครั้งหนึ่งนะคะ จนถึงปัจจุบัน สิบเก้า ปีนะคะ รวมอายุราชการทั้งหมดก็ สามสิบเอ็ด ปี สิบ เดือนนะคะ ตลอดระยะเวลาที่ดิฉันได้ทำงานรับราชการอยู่ในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข สำนักงานสาธารณสุขอำเภอหนองหงส์นะคะ ก็จะมีทั้ง ทุกข์และสุขค้าเค้ากันไปนะคะ บางช่วงก็จะมีความเคร่งเครียดในการทำงานให้ได้ตามเป้าหมายตาม เค พี ไอ ที่กำหนดไว้นะคะ บางช่วงก็จะมีความสุขสนุกสนานด้วยกันนะคะ ก็จะมีความรักและผูกพันกับองค์กรสาธารณสุขนะคะ และเจ้าหน้าที่ในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขอำเภอหนองหงส์ รพสตทุกแห่งโรงพยาบาลหนองหงส์ และหน่วยงานที่ประสานการทำงานร่วมกันในพื้นที่นะคะ ทั้งอำเภอหนองหงส์ ปกครอง ตำรวจ และส่วนราชการทุกส่วนในอำเภอหนองหงส์ ตลอดทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านและอสมทุกตำบลนะคะ ก็ขอขอบคุณทีมงานเครือข่ายทุกท่านนะคะ ที่ได้ปฏิบัติงานร่วมกันด้วยดีตลอดมานะคะ สุดท้ายนี้ถ้าดิฉันได้กระทำการสิ่งใดที่ไม่สมควรไม่เหมาะสม ผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ขอให้จดจำแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านทำงานด้วยความสุข ประสบแต่ความโชคดี มีความสุข แล้วก็มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆ